เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบพุทโธ ท่านที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เรียนเชิญทางปะล่ำคุณด้วยครับเด้อ เอาสิได้มาจุดธูปจุดเทียน มีเสียง ออกอะไรกับท่านหลายคน ออกสถานที่เป็นต่างๆเป็นเรื่องเป็นอะไร เราจะไม่ได้เราจะเรื่อง เราจะแล้ว บ่เคยมีไผว่าสิมาทุ่มพระพุทธรูปสร้างมาจักเทื่อมีแต่รอรอรอทำไปลูกรอมา เพราะว่า ลูกของผู้บริสุทธิ์เมื่อเราทำถูกต้องมันก็ได้อานิสงส์หลายได้คุณหลาย แต่ถ้าเราทำบ่ถูกทำผิด มันก็เป็นกรรมอันยิ่งใหญ่ไพศาลในจิตของเรา เพราะว่าตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าการหล่อพระพุทธเจ้าโรงเรียนของเฮา ในมื้อนี้ก็เมื่อคุณย่าน้อยวรรณดรที่เป็นคุณพ่อ ของพวกหลานของเธอ ลูกหลานหลายๆคนนั่นล่ะ ร่วมกันสร้าง คิดค้นขึ้นมาว่าอยากสร้างสิ่งที่เป็น เป็นสถานที่แก่ทางจิตใจ เมื่อเขาได้เวลามากราบไหว้เขาก็ระลึกนึกถึงเขาเกิดคำว่าพุทโธ คือพระนามของพระพุทธเจ้า ในชีวิตหนึ่งถ้าเราได้มีโอกาสได้รอพระพุทธรูปแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็ดี เขาได้มาหูปูนบูชาซอยกัน ถวายเครื่องสักการะบูชาร่วมกัน มันก็เป็นอานิสงส์อย่างเดียวเพียงแต่เฮา นั่งระลึกนึก
เป็นสิบ
ถึง อาห้องใส่ไม่เลื่อนตลอด แนว เอาธูปแจกกันเลยครับเอาธูปเอาธูปแจกกันเลยอ่ะเอาธูปย่างแจกกันเลยธูปอยู่ถังนะ ธูปย่างแจกกัน มากกว่าจุดพร้อมกันเขาจังเปิดพิธี เอาธูปย่างแจกกันเลยเอาพุทธการแล้วแล้วแต่เอาธูปไป เห็นแต่อยู่ข้างหลังย่างมันก็จับได้แล้ว ครับ ศิลาของท่าทางมาอย่างเด่น เพราะว่าหลังหลังจากเราจุดธูปเทียนถวายเครื่องสักไปให้กับพระคุณเจ้าได้ปิดทองคำรูปลายแผ่นลายแผ่นแผ่น แผ่น เป็นแผ่นดวง คนอาจสิดวงของยาหน่อยแล้ว ในภายภาคหน้า คนมาพ้อแผ่นนี้ผู้เขาศึกษามาก็สิฮู้ว่าพระเฮารอมื้อใดเขาเบิ่งตัวเลขออก ฮู้ว่าพระเฮารอมื้อใด เวลาเท่าไหร่นะเขาสิเบิ่งออกได้ ในภายภาคหน้า องค์แผ่นนี้เสียไปในองค์พระ เอาแจกกันเด้อแจกธูปกันไปเสียวพุทธการสามการห้าการหรือเจ็ดการก็แล้วแต่ เย่าการเดียวไม่ละเนาะ เอาเอาได้หลายการนะก็ สิเอาสามเอาห้าเอาเจ็ดเอาเก้าเอาเท่าใดก็ได้กันนะ ขยานั่งนี่ล่ะครับ สิครับ สำหรับตอนนี้ ก็รอให้ทางลูกหลานติดแผ่นทองนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิเริ่มพิธีแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอโอกาสหลวงปู่หลวงพ่อถวายครับ สองสามพี่น้องจุดธูปได้เลยครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาทังอภิปูเชมิ อิติสุขโตภะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัจจุยังตามปะภูมะเทวะขมามิหัง ยาสติโสปุตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามาภะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมธรรมนาอัตถังสุ ทักขินันจะสีสังราชาวิรุณมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมธรรมนาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะสีสังราชาวิรูปโคปาสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชา ยาสติโสปุตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามาภะละอิทิมันโตชุติมันโตสะภะคะโวอินทนามาภะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาอัตถังสุ ปุริมาทิสังตะกระโททักขิเนนะวิหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุวิโรอุตรังทิสังจัตตารโร เตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาธุสาธุอุกาสา ข้าพุทธเจ้าขอน้อมอาราธนาคุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พระองค์ทุกตนบัดนี้ท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั่นจงเสด็จยาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรู อีกประการหนึ่งข้าพุทธเจ้าขอเชิญพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลายพร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ข้างบนทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบุรพานางโลกา มหาราชทั้งสี่ตุสิตาเทวราชชั้นเมืองทิพย์จุมรถมหาปรากฏนิมมานระดีเท ปลาจากวิสาลอินทุกตัวทุกยมจากบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอยู่บนศาลา ขอข้าพเจ้า ขอจงมาร่วม ส อย ความ
อยากจะแตกตายทำลายขันธ์ของบุญทั้งหลายเหล่านี้ จงมาเป็นที่พึ่งทางจิตใจเพื่อไปสู่สุคติภพภูมิ และด้วยอานิสงส์บุญทั้งหลายทำมาแล้วนับตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ขอคำว่าไม่รู้ไม่มียากจนเข็ญใจจงอย่าบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนเทอญ ผู้ใดอยู่ใกล้ ของก็ได้ตีให้ยักสามบาทเนี่ยของก็ได้ระฆังนำ ตีของตีของ ให้สัญญาณเพิ่น สัพพจิตชามินาสังสีมาพรหมจะมหาเทวาสเพยคาปลายันติพรหมจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาวหาติพุทธมะอรุณโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสามานีมามะพุทธสัสสวาหงสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาอาหารลือลืออิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชะขอเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดนะมามีมามหาลาภังนะมามีมามหาลาภังนะมามีมามหาลาภังพระวันตุเม มาเขามาปักธูปเด้อบาดเด้อเอาย่า ย่าย่างไปถ่าผ้าย่าไปถ่าอยู่ในองค์พระเดี๋ยวสิอุ้มแผ่นนี้ไปให้ บัดอุ้มอุ้มซุ่มไม่หรืออุ้มท่าน แต่เพิ่นมันได้แง่กันเด้อระวังระวังธูปจุดกันเด้อ ระมัดระวังซอยกัน ผู้ชายเฮาไว้ผู้นึงนอมาถือขันนมบ้างแน่ๆ ครับ เอาไว้มาบ้างในโต๊ะพี่อ่ะว่างในโต๊ะ แต่ถ่ายอยู่ข้างในเด้อ ถ่ายอยู่ข้างใน อ่าเอาตุ้ยตุ้ยตุ้ย ตุ้ย ถือในเจ้าเข้าไปในซิมนั่นเป็นองค์พระ
บอกยิ้มละ แกงยิ้มงาม แขวแห้งบ่งาม งามงามนั่นหรอ
เออ
ใหญ่เด้อ
ครับ
ยิ้มใส่กล่องไว้ใส่พวก
เออ
เอาบายบาย
จัดระเบียบนะต่อด้วย เขาเจ้าบ่จักเด้เขาเจ้าบ่เคยเฮ็ด
เบา เบา
มาหิวน้ำนะ
พี่บ้านลงไปเจ้าพี่บุกมานี่
โอ้ยย่านคุกปุ่นคุยดักยูทูบเบอร์เด้
เอาสิได้เบิ่งเจ้าของเด้อเนี่ยสิได้เบิ่งเจ้าของเด้อ
มือได้มันก็ยังพวกคนทำงานมันก็ปรับผ้านะ บอกไว้อยู่ของเอเล่เด้ โอ้ใส่จากกันอยู่ฝั่งหนึ่งใส่ผู้หญิงอยู่ฝั่งหนึ่ง
ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวย
เพราะอย่างนี้แล้วมันได้เพื่อนจน
ไหว้ไหว้ไหว้
เปลี่ยนจะแท้ที่
สวสวสว
เออเรื่องระบาด เดี๋ยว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 
บ้านหนองหว้าเพิ่นทำพิธีหล่อพระ
เจ้าเจ้าบอก
อย่าไปสอเล่าแล้วสิคะ
นายสายัน
โอ้คุณพ่อสายันศรีสุขบ่ครับคุณพ่อสายันศรีสุขเพิ่น
ท่านนายกคุณพระครูมา
อย่าไปว่าท้องเฟื่องเลย
ท่านนายกพระคุณพระครูบ่
ยกแล้ว บ่บาปดอกสาบาน้ำบ่ตายดอก สาบาน้ำบ่ตายดอกมันยังไงแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครั้งแรกนี่เนาะปะเนี่ยงเนาะ
จ้า
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครั้งแรกของบ้านหนองหว้า
จ้า
อ่าเอาได้บุญได้บุญ
ใจดีใจหลายที่ได้เฮ็ดได้สร้าง
ครั้งแรกครั้งแรก ตอนนู้นกันถือเลขน้องงวดนี่จะสวยนะ
เพิ่นไล่เอาเพิ่นมาอยู่เนี่ยล่ะ
เออมีแต่สวยกับสวยบ่ไหวเด้
ช่วงนี้